สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับ ในเกม Zombie Frontier 4 นะครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำในส่วนของอีเวนต์ตรุษจีนกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไง เราเข้าไปดูกันก่อนเลยครับ อันนี้มันก็จะมีในส่วนของแพ็กเกจซื้อนะครับ ซึ่งมันก็จะมีของสำหรับสายฟรีให้ซื้ออยู่แค่ 2 อย่างนะครับ ก็คือ lighter นะครับ ซื้อได้ 3 ครั้งนะครับ กับพลุไฟครับ ซื้อได้ครั้งหนึ่งถาม แล้วอีเวนต์นี้มันเล่นยังไง เรามาดูในส่วนของ Lantern Show นะครับ อันนี้มันก็จะมีดังนี้นะครับ หลายคนอาจจะอ่านในคลิปไม่ออกเดี๋ยวพี่แปลให้แล้วกันว่า มันมีระยะเวลาในการเล่นทั้งหมด 14 วันนะครับ ในแต่ละวันเนี่ย login ก็จะได้2 lighter นะครับ แล้วก็ใช้ lighter ในการเปิดรางวัลนะครับ จากแบบตะเกียงโคมขนาดเล็กนะครับ ซึ่งจะมีมูลค่าครึ่งราคาในการ draw 10 ครั้ง เป็นจำนวน 6 ครั้งแรกนะครับ ก็มาดูกันนะครับ มันคือตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็คือพี่แนะนำว่าสำหรับสายฟรีนะครับ มันมีทั้งหมดมันจะได้ฟรีวันละ2 lighter ใช่ไหมครับ ทั้งหมด 14 วันแล้วก็จะได้ทั้งหมด 28 lighter นะครับ อันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ พี่ซื้อไป lighter เพิ่มไป 1 อันและเพื่อให้มันได้ครบเป็น 30 ถูกไหมครับ ถามทำไมต้องซื้อให้ครบ 30 เพราะว่าถ้าเรามาดูในส่วนของเนี่ยครับเอามาดูรายละเอียดต่อ ซึ่งเนี่ยมันเขียนว่า นี่ครับ ดอกไม้ไฟจะการันตีแน่นอนทุกๆ 60 ดอกก็คือ ถ้าเราใช้ดอ10เนี่ย แต่ว่าในตัวครึ่งราคาเนี่ย เห็นไหมครับ มันก็คือ 6 ครั้งถูกไหมครับ แต่เราจะเสีย lantern แค่ครึ่งเดียวจาก 6 ครั้งก็คือ 6 5 30 นะครับ เพราะนั้นเราต้องมี lighter อย่างน้อย 30 อันนะครับ ซึ่งเราได้ฟรีมา 28 เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับ เราก็ต้องซื้อเพิ่มมี 1 อันนะครับ ส่วนจะซื้อนอกเหนือจากนั้นแล้วแต่เรานะมาดูในส่วนของรางวัลนะครับ จะเห็นนะครับว่าเราสามารถ refresh รางวัลได้นะมันอยู่ตรงไอคอนฝาล่างนะครับ ซึ่ง refresh ได้วันละ 1 ครั้งนะครับ จะเห็นไหมครับ แต่นี้พี่ก็ยังไม่ค่อยแน่ใจครับ One firework are draw from the mini lantern 12 lantern in the middle one big lantern 6 lantern on two side door can be trigger อ๋อ เปิดครบ 12 อันแน่เลย แล้วก็จะเห็นนะครับ อันข้อความที่ 5 คือสามารถใช้ทองในการ refresh all item ได้นะครับ ในโคมไฟ แต่การ refresh ครั้งแรกของทุกวันเนี่ยจะฟรี ก็สามารถ refresh กันได้นะ ถ้าเราได้รางวัลที่ไม่พอใจนะครับ แล้วก็ไอเทมจาก Big Lantern เนี่ย can สามารถได้รับได้ครั้งเดียวนะครับ ต่อการไอ้นี่นะครับ ต่อการ refresh นะครับ เนี่ยจะเห็นนะครับว่า but if refresh all item in the big lantern will be restored นะครับ ก็คือฟื้นฟูกลับมานะครับ เราก็มาดูในส่วนของไอ้นี่เรามีอะไรบ้าง มันก็จะมี gun skin นะครับ gun skin เราก็ต้องไปเอาเนี่ยในส่วนนี้ครับเนี่ยครับ มันจะมีส่วนนี้ให้ แต่พี่ไม่รู้เหมือนกันนะว่า gun skin หนึ่งเนี่ยมันใช้กี่อันนะครับ ซึ่งพี่ไปดูของเพจน้องอีกคนมันรางวัลไม่เหมือนพี่นะ สุ่มแล้วแต่คนก็ลองไปดูครับว่าได้อะไร อย่างของพี่เนี่ยก็ จะถามว่า splash 12เนี่ยพี่มีอยู่แล้ว ส่วนไอเนี่ยพี่ก็มีอยู่แล้วครับ แต่ที่พี่ยังไม่มีมีตัวนี้ครับ ซึ่งตัวเนี้ย ถ้าไปดูมันคือปืนตัวนี้นะครับ ปืนที่ยังไม่เปิดขายนะครับ ซึ่งถ้าใครดวงดีก็จะได้ไปนะครับ แต่พี่มองว่า ในไฟล์ของพี่แม่งว่า rate มันคงต่ำเตี้ยเละติดดินนะครับ หวังยากถ้าใส่ฟรี เพราะน้องก็ลองมาดูที่แพ็กเกจแล้วกันครับ เพราะถ้ามันง่ายนะ พี่ว่ามันคงไม่ขายแพ็กเกจมหาโหดขนาดนี้หรอกดีครับ firecracker 5อัน แสดงว่าพี่ว่าอัตรา drop มันต้องต่ำมากๆเลย เพราะฉะนั้นก็ต้องวัดใจดูนะ อันนี้พี่ก็ยังไม่ลองนะครับ เพราะว่าพี่จะกะว่าจะเก็บเดี๋ยวไปเปิดวันสุดท้ายเลย เพราะว่ามันจะได้ครบ 30 อันพอดีเราจะได้เห็นไหมครับ จริงๆพี่ดอ10ได้แล้วนะ แต่พี่ยังไม่ลองนะ ขอเก็บไปดอ ให้ครบ 30 อันดอทีเดียวเลยดีกว่า จะได้รู้ว่าได้อะไรกันไปเลย แล้วเดี๋ยวพี่ทำคลิปให้ดูแล้วกันว่าเปิดได้อะไร แต่พี่ว่าคงไม่ค่อยดีเท่าไหร่มั้ง กูกลัวจะเป็น skin นะเนี่ย โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการรีวิวนะครับ ในอีเวนต์ตรุษจีนนะครับ ซึ่งถามพี่ว่า มันดีไหม มันก็ดีนะ ถ้าคนมีดวง แต่คนไม่มีดวงพี่ว่าเละนะเว้ย เนี่ยลองสังเกตนะครับว่าช่วงนี้พี่ไม่ค่อยได้ทำคลิป Zombie Frontier 4 กันใช่ไหมน้องอาจจะคิดว่าพี่เลิกทำไม่ได้เลิกทำนะครับ ดูที่เลเวลก็เห็นแล้วครับ79แล้วนะ ตังค์แม่ง800,000 กว่าทำไมพี่ยังไม่ซื้ออะไรบอก น้องก็ดูปืนเองแล้วกันครับ แม่งเลเวล6ตังค์ยังไม่พออัพอะครับคิดเองแล้วกัน นี่ขนาดว่ายังไม่ได้อัพกระสุนนะกระสุนแม่งก็หมดไปอีกเป็นล้านนะพี่รับประกันน่าจะ2 ล้านกว่าไม่ใช่ล้านอีก2 ล้านกว่าประมาณ2 ล้าน 4 2 ล้าน 5นี่แหละ มันถึงเป็นเหตุนะครับว่าทำไมพี่ทำคลิปช้าจริงๆถามว่า power พี่เนี่ยจริงๆมันผ่านด่าน3ได้แหละแต่พี่เก็บไว้ฟาร์มพวก ด่านพิเศษอะไรเงี้ยก็คือพี่ยังไม่รีบไปนะครับแต่เดี๋ยวเวลาพี่ปืนพี่อัพเนี่ยมันพา21จนตันแล้วอะเดี๋ยวพี่ค่อยทำ3 4ทีเดียวไปเลยมันจะได้แบบ ไม่สะดุดนะแล้วค่อยไปพักตอนจุด5จริงๆเพิ่งพี่มองว่าเกมนี้นะถ้าเล่นสายฟรีไม่ต้องรีบเล่นจบก็ได้ฟาร์มไปยาวๆกว่าน้องเพราะว่าปืนจะเห็นนะครับว่า มันมีปืนดีๆที่ยังเอาเดี๋ยวปิดช่องดิ มันมีปืนดีๆนะครับที่มันยังไม่ปลดล็อกมาให้เราใช้อย่างเงี้ยครับ แต่พี่ก็ว่าแม่งก็คงแม่งไม่สุ่มดวงแม่งก็คงขายอ่ะมีไม่กี่อย่างหรอกแม่งเกมแนวเนี้ย คือบางคนไอคนทำมันคงรู้ว่าภาคที่แล้วอ่ะไหนจะแบบโกงก็ได้ คนฟาร์มเป็นก็สามารถเก็บได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็เลยแม่งเอามาในการสุ่มแม่งแจกดีกว่าเพราะว่า สายฟรีแม่งแทบไม่ต้องลุ้นนะครับ สายเติมก็เติมกันไปครับ ซึ่งถ้าพี่ดูในรีวิวพี่ก็ยังไม่เห็นมีใครได้ นะครับก็ลองดูในคอมเมนต์นี่ครับ พี่ยังไม่เห็นนะใครพูดแม่งมีแต่คนด่าแบบแม่งดอไป10 อันแล้วก็ได้ส้นตีนอะไรมาก็ไม่รู้ ซึ่ง ก็ไปลองกันเองครับอันนี้พี่ก็แม่งไม่อยากเสี่ยงเหมือนกันเพราะถามว่าพี่มีทองพอไหม พอนะครับ 3,168 3พี่สามารถซื้อเนี่ยไอ้ firecracker แต่พี่ว่า ไม่น่าจะได้ของดีเท่าไหร่นะ พี่ก็เลยไม่เสี่ยงดีกว่า ยกเว้นว่ามันเปิดแล้วแบบยังไงนะ ได้ของไม่ซ้ำอะลอง6ทีก็อาจจะลองก็ได้นะ เดี๋ยวพี่ก็จะทำคลิปแล้วกันเวลาใกล้เปิดให้ดู ว่า rate มันจะเกลือแค่ไหนแต่กูว่าเกลือ ส่วนใครที่รอคลิปเปิดกล่องสุ่มพี่ก็รอให้ได้อีกประมาณ6เพชรนะครับก็จะได้เปิดทีเดียว50อันก็รอดูกันได้เลย ใช้เวลานิดนึงแต่ว่าเปิดทีมันก็ ยาวๆกันไปเนาะ โอเคครับรู้สึกจะเกินนานไปมั้งเนี่ยก็จบกันไปแล้วครับกับ การแนะนำอีเวนต์ตรุษจีนนะครับ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับพี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับถ้าชอบยังไงก็สามารถติดตามกันได้นะครับ เพราะว่าถ้าพี่มีที่คลิปเกมอะไรใหม่ๆพี่ก็จะเอามาคอมเมนต์เป็นระยะระยะนะ ขึ้นอยู่กับเกมที่พี่เล่นด้วยแหละ <laughs> โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการรีวิวอีเวนต์ตรุษจีนนะครับก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ